สวัสดีครับสวัสดีครับออกมาเลยถ่ายคลิปโลดถ่ายเป็นยังไงดิเอ้ยคือน้ออกเขมามามาหลับปั้นานมาเบิ่งร้านคนเราอยู่ในประเทศไทยเปิดผลิตภัณฑ์อะไร้ากันด้วยุ่จะบว่าคอร์รูปเปินกลมาโลดเดินทางมาจากใกล้ด้วนี่เดินทางมาใกล้ด้วนี่เอาคือเป็นตย่งนี้เนี่ยต้องปักกลองกล่องโลดปักแบบไรเวลาเก็บเก็บแบบนี้ไปบอกบอก ทึกทึกวิธีอลไรบน่นเลยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขสุกุลนตอนนี้บี่ยอดกันกำลังจะเดินทางเนาะขึ้นไปหาทางบ่อต้นพี่น้องเพราะว่ามียูทูบเบอร์เนาะที่เพิ่นเอาเงินที่เอฟซีเนาะมามอบในทางบ่อต้นเอฟซี FC ของน้องมิสาเนาะเดี๋ยวบี่ยอดจะไปเบิร์นเนาะ ถ่ายรำไม่ไผรมาแล้วบ่เนาะพอทางประตูทัวร์ฮาร์เบอร์ยอร์น,นนะเราจะเข้าไปสวัสดีครับสวัสดีครับออกมาเลยถ่ายคลิปโลดถ่ายเป็นยังไงดิเออคือ,อมามามาหลับปารลานมาเบอร์ลานคนเราอยู่ในประเทศไทยเปิปดประดิชีมได้ปะกันได้มุ่จะเอาข้อรูดเพื่อกับมาโลดเดินทางมาจากใกล้ด้วยนิ เดินทางมาใกล้ด้หนิอ้าวอ้าคือเป็นตรงนี้เนี่ยลองปั๊กลององน้ปั๊บแบบไรเวลาเก็บเก็บแบบนี้เลยบอกบอกอืมโอ้ยถือถือวิธีเลยบ่นี่โอ้ยมือนี้อุ้มลูกนั่นนี่เป็นอุ้มลูกประทึกวิธีแล้วบอกเป็นไงหาพ่อบะเนี่ยหาพ่อยังมาเจออยู่เออเห็นเอาลูกก้อนมายากกับพ่อกันนะอืมเนาะคนงามมายากด้อ ได้จอยสเอเฮ้เฮนปักกองมาเป็นเดปมาโดดแล้วปะหายกบว่าเมื่อกี้นี้เออมองน้องนุ่นเลยน้องนุ่นาลาน้องนุ่นสาราอ๋อ เห็นเดิในคลิปนะบโบได้คิดว่าจะโตน้อยขนาดนี้เลยเห็นแต่ในคลิปกินนไ้มกอเคอยากกินนมะช่นมอันกินนมให้กิาหนเน้เอ็นอะรัารับหน้าหน้าเพิ่งมาเรนนำนะนะเมือสาวถ้าบ้านทองกลเป็นโอเคโอเคจโอเคโอเค ดูดเก่งนะดูดเก่งมากๆเลยพี่น้องไปเลยเนาะชักว่าอย่างไรกันนะโอเคโอเคโอเคจ้าโอเคครับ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 อืมกลิ่นเก่งนะไปเรียงมาที่อีแปะ ใครไปยังเจ้าน่ะเอาไอไปซื้อสองเอียร์รล่งาลาเชนี่ออกเล่งาลาเชนี่ออแล้วขึ้กระเป๋าแบบนี้ส่งไว้นี่เล่งาลาอะไรอันเนี้ยบุลีกันนะไอรีน้อยังคงจะเอาคนบ้านนอกเลนะเนี้แตงกอนชาวลาวฮะฝั่งเอซี่เพื่อนเพื่อนที่ตามเนี่ยเอันแต่งอ่อนชาวลาวแต่งอ่อนชาวลาวนะพี่น้อนชาวลาวอ๋ออันนี้น้องนุ่นน้องนุ่นชาวลาวเพื่อนก็อยู่ใกล้ได้แต่ว่าเพื่อนพู้เจ้กระเป๋ตุน คอดลูกเมียมาต้องคลอดลูกเพื่อนก็จะมายามลูกเพื่อนคนที่หิ่มในปาได้คุกคนของเราอยู่ในประเทศไทยก่ะนี่แหละหักแพงกันไว้แน่แฟนกันไว้นะกินเก่งเนาะกินเง้มเอป้านส็จนะอฟังคุยอีกย่งกันพูเรยงกินต้ากินต้ิี ฮาวฮาวฮาวอะไรกันขอดีไซน์อย่เด้อบอยบอยยักมานบอยยักอมทองแต่ยากยากเลี้ยงอยู่แต่ว่าบอยยักเรียงเลยประจำสินะบอยยักเลี้ยงสการแบบนี้บอยยักเลี้ยงประจำเลยแม่เอาอะได้ะไรอะไรทั้เหาเลี้ยงเลยใครกันพ่อแม่เลี้ยงอะอย่างงี้เนาะมันแต่ีับะทอดเมื่อกี้นั่ก็สิเปลี่ยนใจเหะกาแฟอะไรก็เถอะบะทอดมือมือมันมีอ่ะสิเปลี่ยนใจข้าวบะอะไรก็เถอะแม่บอยจะคิดว่าหาโมญะนั่นเนาะ เออควายากนล้มันก็ทำว่าหายนะมันก็มันอยู่ในระอุดมการณ์ประมาณนสเปคไปสเปคมันมัเป็นงานแบ่ไรพวกแม่ว่าสิ่งคนรเลยเห็นว่าเขาสิมากนองแล้วน่องกับสิมารมันกับแม่เลยก็ต้องอยู่ในสเปคนองอ่ะก็คือแบบว่าพูดเบาเขาถ่าหน้าอยู่เนาะคือเห็นน่องคนหนึ่งนะบมาจากพระทิ้งเนาะเห็นน่องคนหนึ่งเพิ่งเาเบาเนาะสเปคของเพิ่งเป็นแบบไรนะเออเบาคุ้งไส่ก็ต้องสลาดเออสลาดคนที่สลาดน่ยคนต้องให้คนนั้นต้องให้เขาเงินเท่าไส้ คนสลัดมีน้องคนหนึ่งของเราคนะะอือันนั้นคืออุดมการณ์ของของน้องเขาเราอยากได้คนที่สลาดมีนิติภาวะหุ่นเอำแต่ก็ต้องเอาเงินให้เราใส่พอะต้องเรียกผู้ใดเราได้พาะเขาจะห่องคนสลาดเราอะแสดงว่าคุณยิ่งคนนั้นตรงงามแน่ๆเลยงามงามนะํำนี้ก็งามแล้วว่าจะกิน่านะอันเลือดบด้งยากนะ แบบว่าเป็นคนเลือกอะผู้ยิงงามแบบน,นี้นะแต่แต่คือวอ่าอะไรถ้าหากว่าเขาเขาเขาอยากเหตุผู้ชายนะมันเข้ามาเข้ามาอยู่แล้วเนาะงามแบบน,นี้แต่ว่าถ้าหากว่าจะให้เลือกมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยมันก็อีกอย่างหนึ่งเลยโอเเขาก็เลือกแหมคือคือว่าอะไริ่งว่าเป็กป็กมันเราจะเห็นครั้งแรกนาเพื่น้องครั้งแรกได้ชีวิตเลเราจะสัมผัสเรื่องชีวิตเราได้เราหายอย่างไรฮะอยาสัมผัสเรื่องชีวิตเราได้เป็นไง อยาให้เลยเข้มแข็งแ,แล้วมาตอนนี้เนาะพี่ซิบอกว่าอย่าลงให้เยอะหรือพ <c oughs> ี่จะลงให้ต่างสกินสัมภาษณ์เราให้ได้หรือเราให้ได้เออือนจะประกาศสัมภาษณ<อ>์แล้วส้กอ,อย่าให้หลเเายเฮ้ยบริคิดจัดโบว์อ่ะ,อะเออเราให้เราแบบว่าเรื่องความทุกข์ความยากเราให้ก็แม่คือคือ,คอน้องแบบเราเรื่องความทุกผมหยาดสกินเนาะมันกับคนทำบุกทุกข์ี่ยสกินใหนความลังเนาะเขาหนำสกินดูมีมไปกันให้ ค่อยค่อยเบิ้งเพิ่มในคลิปนะค่อยคิดว่าผู้นี้น่ะตัวใหญ่กว่าผู้นี้นะอืมไปดูผู้นี้ใหญ่กว่าเออมาเบิ้งเลยน้องเมษาเท่าแล้วเะ่กี้ก็เห็นน้องเห็นทั้ก่อนเลยว่าตัวใหญ่เลยเมื่กี้เห็นเห็นน้องสาววันตัวใหญ่วันใหญ่กเมีปราต้นอีกคิดว่าตัวใหญ่อีได้แล้วตัวใหญ่ตะ่กี้เน้วคือว่าบัดเห็นอยู่เห็นกันแรกอยู่อยู่สนามร้อนๆน้องม่ตัวนี้นู่นกู วืแ <laughs> ล้วเห็นฟนนี้จะใจเฮงน้อยอีกเราโน่นน้องนน่นในเฮตีน้อยอยู่แล้วคิดว่าน้องน้อยอยูอ่ออยแล้ว,ลวตัวน้อยอยู่แล้วเบิง่งนครับจ้าคนะหลายคนก็อยากให้บุิยัทถ่ายเมืงแต่ตบริษัทได่มีโอกาสครับว่าถ่ายเมืงนะเม <laughs> บองดูดจับจับจับเลย <laughs> ลมลึดเลยมืดขั้วอะไนะชีพุก้มืนี้มีะ อุ้มเลยอุ้มเลยก็บ่ห่ยบ่อไห่ครับละจะนอนเลยอนซ้อมได้นะเนอะเดี๋ยวกระโดดัวนองขอาคารไ้าสิบสิบสิบธนาคาไหนันอ๋แทงไปทอดมันออกเล้จะนังรับแหละ่แต่ปากยังดูดอยู่นซ้าโม่ไว้แหละ บอัาเอากมเ้บ้โอ้ยยัปาเด้บอปาจุกนะ <c oughs> นยังให้กล้องเมื่อกานแยกให้ีจดให้ให้เัมันคือกโอ้คือขึ้นหนาจากคือกันมันเไามันแล้วแต่คนถือเลยแล้วแต่อยู่น้ำคนนี่คือกันกันเลย บยอดที่บ่เอากล้องบยอดเดี๋ยวออกจากหน้าบ่ต้นเลยเห็นหน้าบ่ต้นเนี่ยบยอดเดี๋ยววิวขึ้นเลยพี่น้องโอ้โหบ่ต้นบ่ต้นเพิ่งนะเพิ่นแมมเพิ่นเพิ่งช่วยหน่อยช่วยพี่น้องพี่เพื่อนเออท่านนี้เจับคองเอ้ยห้าเอาพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นเพิ่นเปลี่ยนให้น้องนุ่นเนาะอุ้มนะพี่น้องหัด ฮัดเป็นฮัดเป็นแม่หนึ่งหนึ่งสิบนาทีอ้าวหาอก่อนหาปอก่อนมีลูกแล้วตอนนี้ตอนนี้มีลูกแล้วแม่น้องอินแล้วมดูเลยนะ่าจะอินแล้วถึงว่าโมดูใหญจักมืออลไตอวนี้สิบสี่สิบสี่คุณลูกสิบสี่มือ เอาไปขึ้นมาขึ้นมาซองเดือดเลยไม,ไม่ดุ่นแล้วน่าจะหับไปเลยขึ้นมาราม่ค่อยหาน,น,นาะ่จังยงายกซึ้ไปไดมเน,นี่ยมุ้งซึ้อกอุ่นเลยน้อ,นองๆมาลิน้นน,ำน้ำนะ ยังไม่หรอกยังไม่เห็นทุกคนบ้องซื้อพวกอุ่นถั่วแล้องลงพยายามเนาะนลองลงมานั่นบัดเฮากับบัดเพิ่นมีครอบครัวเพิ่นคลอดลูกเฮาสิไปยามเพิ่นกันได้ก็จ็ดสิปีได้เด้อปีได้ก็ย้าเฮาบ่อยู่นี่ดนอยู่เนาะอยู่นี่ดนเนาะอ้าวบ่เกินสิปีดอกวะงบวเกินสิปีเนาะแม่นๆมนมันเกินสิปีไปเอาลูกบ่ได้เลยเฒ่าแลยเขตเลยแกตเติบได้สิปีเต็น เอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องประยัดกจะถ่ายคราวๆไปน็นแบงประมาณนี้เนาะพอว่ามาพอยอดก็ได้ยินไอ้ต้นน่ะนะมันโทรมาว่าเออน้องสาวสองคนจะมาแบบว่ามาลินน้ำก็เลยแบบว่าขึ้นมาลินเนาะ